สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะมาแนะนำห้องนะคะ เป็นห้องเปล่าค่ะ ราคา สามพันหกร้อย บาทต่อเดือนอยู่ที่ condominium รีเจนท์โฮม หนึ่ง ซอยพหลโยธิน หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง นะคะ ห้องนี้ขนาด สามสิบสี่ ตารางเมตรค่ะ เป็นห้องอยู่ที่ชั้น แปด วิวของห้องนี้นะคะ มองออกไปก็จะเห็นคอนโดและอาคารโดยรอบค่ะ และในห้องครัวนะคะ มีการติดตั้งจุดราวตากผ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาพร้อมกับเคาน์เตอร์ครัวและซิงค์ล้างจานนะคะ เนื่องจากห้องนี้เป็นห้องเปล่าค่ะ อุปกรณ์เพิ่มเติมใดๆที่คุณลูกค้าต้องการเนี่ยสามารถนำมาติดตั้งเองได้เลย ภายในตัวห้องจะมีเพียงแอร์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ติดตั้งมาให้เท่านั้นนะคะ ราคาค่าเช่าถูกมากค่ะ สามพันหกร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง และข้อดีของการเช่า condominium นะคะ ก็คือเรื่องค่าไฟค่ะ ลูกค้าสามารถได้รับบิลจากการไฟฟ้าโดยตรงนะคะ ซึ่งจะเป็นค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าที่ลูกค้าใช้งานจริงเท่านั้นค่ะ ไม่ผ่านคนกลางนะคะ และไม่มีการบวกเพิ่ม ลูกค้าท่านใดที่สนใจ condominium ห้องนี้หรือห้องอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อแบบได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า สาม ห้า หก สอง ห้า ได้ตลอดเวลาค่ะ